ضاقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد.
ในหัวของผมมันตั้งข้อสงสัยต่ออัลลอฮ์ แต่ผมพยายามเอามันออกไป แต่มันก็ยังไม่ออก ทำไมผมถึงยังคิดอย่างนั้นอยู่ ช่วยผมที สิ่งที่น้องคนนี้กำลังเป็นอยู่นั้น เราเรียกกันว่าโรควิซวาส หรือโรคการกระซิบกระซาบ นั้นเป็นวิธีหนึ่งของชัยฏอน และก็เป็นพื้นฐานจริงๆของการกระซิบกระซาบที่เกิดขึ้นนั้น มาจากหัวใจที่บริสุทธิ์ดีงามของผู้ถูกกระซิบกระซาบ เพราะเมื่อชัยฏอนเห็นคนคนหนึ่งที่มีการงานที่ดี แต่มันไม่สามารถที่จะยุยงล่อลวงให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมได้ มันก็จะกระซิบกระซาบเขาด้วยเหตุนี้ ท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงกล่าวว่า การสรรเสริญเป็นเอกสิทธิ์ของอัลลอฮ์ผู้ทรงตอบโต้แผนการของชัยฏอนให้เหลือเพียงการกระซิบกระซาบเท่านั้น คือมันไม่สามารถที่จะหาวิธีอื่นเล่นงานคนคนนั้น จึงทำได้เพียงแค่การกระซิบเท่านั้น ท่านยังกล่าวอีกว่า เช่นนี้แหละ คือศรัทธาที่ชัดเจนอย่างแท้จริง หมายความว่าเมื่อการกระซิบกระซาบเกิดขึ้นกับคนคนหนึ่ง นั่นเป็นเครื่องบ่งชี้ถึงการมีศรัทธาของเขา แต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี น่ายกย่อง เพราะการกระซิบกระซาบที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องดี เป็นเรื่องที่จำเป็นต้องออกห่างให้ได้ การกระซิบกระซาบที่เกิดขึ้นแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆ ได้แก่ ประเภทที่หนึ่ง การกระซิบกระซาบที่ไม่ถึงขั้นครอบงำ คือเป็นแล้วก็หาย ประเภทนี้รักษาได้ด้วยการกล่าวขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์และพยายามถมน้ำลายไปทางด้านซ้าย เมื่อเราเกิดความคิดที่มาจากชัยฏอน หรืออ่านอัลกุรอาน อ่านอัลหะดีษ ประเภทที่สอง การกระซิบกระซาบที่เป็นมากจนถึงขั้นการครอบงำ กลายเป็นโรคเรื้อรังชนิดหนึ่งที่ไม่อาจรักษาได้ด้วยวิธีใดๆ เพราะยิ่งทำยิ่งถูกกระซิบกระซาบ นักวิชาการจึงมีความเห็นว่าวิธีรักษาก็คือการผินหลังให้อย่างสิ้นเชิง การไม่แยแส การยุติไม่สนใจอย่างจริงจัง หลายๆคนที่ประสบกับโรควิซวาส พอเปิดอัลกุรอาน ชัยฏอนก็จะกระซิบกระซาบขณะอ่าน พอจะละหมาด ชัยฏอนก็จะกระซิบกระซาบขณะละหมาด เพราะฉะนั้นอย่าได้ยุติเพราะเหตุดังกล่าว หากอ่านอัลกุรอานอยู่ก็ให้อ่านต่อไป หากละหมาดอยู่ก็ให้ละหมาดต่อไป อย่าได้หยุด เรื่องนี้ต้องอาศัยความอดทน เพราะอิบลิสจะเข้ามาหาคนคนนั้นในคราบของผู้หวังดี ทำเป็นคอยตักเตือน นี่คือละหมาดนะ ละหมาดคือสายสัมพันธ์ระหว่างบ่าวกับพระเจ้า ถ้าละหมาดใช้ไม่ได้แล้วท่านจะเหลืออะไร เลิกละหมาดแล้วไปอาบน้ำละหมาดใหม่ซะ จนกระทั่งทำให้การละหมาดของท่านเสียไปในที่สุด มันไม่ใช่ผู้ตักเตือนที่หวังดีจริงๆ เช่นกันขณะอาบน้ำละหมาด มันก็อาจจะกระซิบกระซาบว่าไม่ได้ล้างตรงนั้นไม่ได้ล้างตรงนี้ อย่าไปใส่ใจ ให้ออกไปละหมาด ขอสาบานต่ออัลลอฮ์ มันไม่มีทางเล่นงานท่านได้ เพราะฉะนั้นคนที่ประสบปัญหาโรคกระซิบกระซาบหรือโรควิซวาสแบบครอบงำเช่นนี้ หนทางเดียวที่จะพิชิตได้ก็คือการผินหลังให้กับเสียงกระซิบ หมายความว่าคนคนนั้นจะต้องเชื่อมั่น ต้องแน่ใจว่าการกระซิบที่เกิดขึ้นจะไม่ได้ทำร้ายเขา เชื่อว่าอัลลอฮ์ทรงปราณี เชื่อว่าพระองค์จะไม่ทรงลงโทษบ่าวของพระองค์ด้วยวิธีนี้ เพราะสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ศาสนา เพราะพระองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่า และพระองค์ไม่ได้ทรงทำให้ในศาสนาเป็นสิ่งยากลำบากสำหรับพวกเจ้า